นึกถึงวันวาน loadout sniper one shot MCPR 300 ใน Warzone เชื่อว่าหลายคนคงคิดถึงไม่ต่างอะไรกับลุง kamnan สำหรับซีซั่น3 MCPR 300 ทำ one shot one kill ได้หรือไม่จะเป็นยังไง มาดู loadout เน้นเป็นการยกไวยิงไว ลองดูนะครับ สนุกแน่นอน
เดี๋ยวซื้ออยู่ให้
Destroyed. Hell of a job.
ข้างหน้าข้างหน้าเอามาหน่อย
Secure the supply boxes. Locations are marked on your tac map.
นอกกำแพงนอกกำแพง นอกกำแพงมันต้องเข้ามันต้องเข้า
Enemy soldier incoming.
มีอีกสองตัวเลยสองตัว
มันหมอบแอบอย่างเดียวเลย
Your squad mates redeploying. Well done.
นี่ฮะอยู่ข้างขวาด้านขวา
นี่นี่นี่ไปแล้ว
โดนอยู่ด้านแถวๆนี้
Loadout drop headed your way.
ว่าแล้วมันเข้าอยู่ข้างในละ
You made the top 25.
โอเคโอเค อยู่ในบ้านอยู่ใน control ดักไว้อยู่แล้วมั้ง
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
โอ้ยเหี้ยยังไม่โดน อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อยู่ตรงนี้ ดาวไปหนึ่ง
Head to the safe zone. You're losing ground.
ดาวตรงนี้
Move it. Supply crates are restocked. Advise you
เฮ้ยมีคนมา เอามาหน่อยเอามาหน่อยอยู่ตรงนี้ อุ้ยมีคนมาอุ้ย
โอ้โหลูกอ่า
Enemies dropping into the AO.
ลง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 
มีอยู่
เอ้า what the fuck ยิงก่อนนะเนี่ย ตัวหนึ่งครับ
Kill confirmed. We located the rest of them. We've lost eyes on the objective. Contract failed.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
ใช่ ข้างบนเราขึ้นไปข้างบนไปรวบไปช่วยกันรวบข้างบนก่อนดีไหม
<laughs> ต่อยกันแล้วล่าสุด
ปืนไม่ทันใจ
มันก็เปลี่ยนปืนมาต่อยได้นะ <laughs>
สแกนอยู่สแกน มีอยู่ข้างล่างฝั่งนี้
ตีเกาะ
ผมมีเกาะเอาป่ะ
ขอนะ
มีเกาะคนก็
Target down. Marking the rest of them.
ข้างล่างฮะ
Move to the safe zone. Gas is moving.
ไม่อยู่ไหนวะ
Kill confirmed, and we located the rest of them.
เดี๋ยวซื้ออยู่เดี๋ยวผมซื้ออยู่
เรื่องของเกาะมาละ วางละ
เปิดอยู่เปิดอยู่แล้ว
Copy. Phoenix 2-3 on approach. Strike inbound.
กลับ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 วงย้อนวงย้อน ปาขอตั้งขอตั้งด่วนขอตั้งด่วน
Incoming.
นี่แหละ
ไปไปไปขึ้นขึ้น อยู่ตรงนี้
Copy that. Phoenix 2-3 is on station. Strike inbound.
ตัวมา
เฮ้ยสไนระวัง มันลอยเหรอไงวะไอ้เหี้ยอ๋อ อ๋อนี่นี่
โอ้
มันอยู่บนทางแทงน้ำแทงน้ำระวังระวัง
อยู่กำแพง
อยู่บนแทงน้ำแทงน้ำ
เดี๋ยวมาซะหนุ่ม
Enemies are dropping into the area.
บนหัวมีฮะ
มีคนลงมีคนลงนี่ ดาวไปเดมึงมีอีกตัว
KIA.
ใครมีกล่องกระสุนบ้างใครมีกระสุน AR บ้างครับขอหน่อย
ไม่มี มีติดตัว32นัด
ไอ้ kamnan ผม
Kill.
มีแอร์นะ
Marking the rest of that squad on your tac map.
ยิงมันล่วงตรงไหน บอกเลยนะ
Get hunting.
ชี้ชี้โอเคโอเค ลงแอร์ละ มีตัวอยู่ข้างนอกนี่
Target down. Marking the
จบ
ครับ
rest of them.
เฮ้ยหลังหลังหลังมีคนลงข้างหลังนี่นี่ อยู่บนหออยู่บนหอ
9 left. Keep the pressure on.
มีกระสุน AR แบ่งไหมฮะ
Head to the safe zone. Gas is closing in.
อ๋อโอเคมีกล่องกระสุน
โอ้ยของดี มองครับตรงหอมองแล้ว
ผมมีหน้ากากแก๊สเนี่ยใครยังไม่มี
ผมไม่มี
เนี่ย เหลือหน่อยครับ
Resurgence window is ending. Watch your six.
วงกลับ วงกลับแล้ว
มีคนจะมาหาผมเล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้
Kill confirmed, and we located the rest of them.
จากตาแดงกลับไม่ หนุ่มขอฟินิช เฮ้ยตายแล้วโอ้แย่ว่ะ
เหลืออีกหนึ่งตัวแถวเนี้ย ไอ้ยวงกลับวงกลับวงกลับ
มันโดดลงล่างมาแล้วครับ
ก็แตกลงไปโอ้โหยโอเค
วงจะบีบแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยมี สองตัวสองตัวอยู่ในกระต๊อบ
Resurgence has closed. No more second chances.
ผม ละ
ผมมี ผมซื้อคัตเตอร์ผมซื้อคัตเตอร์ ผมลงมอท่า กลับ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 ขึ้นไปกลับขึ้นไปฝั่งนี้
เล่นขบวนเล่นขบวน
ขึ้นบนขึ้นบนไป <laughs> ยิงฟรี อีสปอร์ต มันจะมาไอตัวเนี้ย มันจะเอา
โหลด โหลดลงโหลดลงไปนู่นไหมฮะ
ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมคุม
จอง
kamnan ผมคุมผมต้องอยู่เป็น buddy กันก่อน มีคนลง ผมไม่ลงไปเอานะ
เดี๋ยวสามตี
ดาว
ไปเอามาเลยไหมเราอะ
ใจเย็นครับ
Safe zone's a ways out.
เหลือ
มาหาเรา
วงมาหาเราวงหาเรา
วงมาหาเราพอดี
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
You're in the top five. Bring home the win.
เหลือหนึ่ง
เปิดกระสุนไม่มีแล้ว kamnan
ถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เฮ้ย